มาชมรถสปอร์ตคันนี้ค่ะ แต่งยังไงให้ดูหรูดูแพง คันนี้รถรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาตัวรถอยู่ที่1ล้านกับ59,000ใส่ชุดหน้า Victor เปลี่ยนไฟ Matrix LED ค่ะ ใส่ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วออฟเซ็ต-24 ช่วงล่างจัดเต็มค่ะ เปลี่ยนโช้ค Profender ปีกนกปรับองศาสีนะคะ เราทำเป็น wrap สติกเกอร์ทั้งคันเลยบันไดข้างใส่บันไดข้างของ Hamer เป็นบันไดไฟฟ้าค่ะ ด้านท้ายตัวรถใส่ท่อ HKS เป็นท่อสูตรปลายออกคู่ค่ะ เสียงหล่อๆนุ่มๆ เพิ่มแรงม้าด้วยนะคะ เครื่องยนต์เป็น 2.0 ลิตร เทอร์โบเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เปลี่ยนไฟท้ายด้วย อักษรเรนเจอร์มาให้ครบเลย ใครอยากได้รถแต่งหล่อแต่งเท่แบบนี้โทรหาส้มจี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลย โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ